วันนี้เราจะไป
เรากำลังจะไป
หาดทรายแก้วกันหนีร้อน
หาดทรายแก้ว
หลังสงกรานต์อากาศร้อนมากๆ หาดทรายแก้วอยู่ในเขตรับผิดชอบของทหารเรือนะคะ อยู่ในโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ อำเภอสัตหีบ อยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างสัตหีบกับบางเสร่ ก็พอมาถึงก็เราก็แลกบัตรเข้า แล้วก็ไปสักพักหนึ่งก็จะมีจุดขายตั๋วนะ ตั๋วสำหรับผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็ก สิบ บาท จากนั้นเราก็ขับรถไปที่หาดได้เลย เรากำลังมาถึงหาดทรายแก้ว จอดรถแล้วก็เดินลงหาดจ้ะ โกโก้ หาดทรายแก้ว Saikaew Beach มีจุด stop รอแฟนด้วย <laughs> อืมวันนี้คนก็เยอะนะ
วันนั้นเราเคยมาวิ่ง
ใช่ เราเคยมาวิ่ง
แต่ผมไม่ได้วิ่งใช่ไหม
หาดทรายแก้วรัน เราดูบรรยากาศกันดีกว่า
เขาเตรียมเสือไปเองเหรอ
ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก มีแต่รถมี มี โอ้ มีจุดสูบบุหรี่ด้วย smoke free ด้วย ทำไมอะคะ
ก็มาแหละ
อืม นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาได้นะ
ก็เห็นคนมาอยู่
อือฮึ
เล่นน้ำไหมแม่
จ๋าไม่เล่นหรอ เออ อยู่ในร่มก็ไม่ร้อนน่ะ อยู่ในร่มก็เย็น แต่ถ้าออกแดดก็ร้อนนะ
โอ้ร้อนเลย
หาดทรายแก้ว
นี่ไงมันดูดีกว่า
หือ
มันดูดีกว่าทะเลแถวบ้านอ่ะ
ดูดีกว่าทะเลแถวบ้านเหรอลูก
อ่า
ก็เป็นหาดยอดนิยมนะ คนเขาก็นิยมมาเที่ยวกันนะ
ขยะไม่มีเลยไม่ไม่เหมือนแถวบ้านเรา
ใช่ ถ้าขยะไม่มีแม่ก็ว่ามันก็สวยอะ
หาดพายูนนะ
หาดพะยูนบ้านเรามันนั่นอยู่แล้วลูก มันไม่ใช่
นี่นี่ มีอยู่
หาดแบบนี้
ผมลงไปแล้วจุดนี้คืออะไรอ่ะรูปูเหรอ
อ่า รูปูลูก รอยปูเขาเนี่ย
รูปู
ปูปู ปู ปูเขากลัวเรา พอเราเดินไปเขาก็วิ่งลงรูหมดเลย เอ๊ะ นี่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 ปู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  เฮ้ย
ไม่เห็นเลย
หนีเป็นปันหมดแล้วนี่ ไปถ่ายให้
อะไรปู
ปูปู
ปูไต่ โดนโดนปูไต่หมดเลย
โอ้โอ ปูเยอะแยะเลย
อยากเหยียบปู ให้เหยียบไหม
พอขากลับเอ่อมองทางซ้ายมือของเรา ก็จะเป็นวิวสวยๆ ทะเลสวยๆ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหาดทรายแก้วไหมตรงจุดนี้ สวยดีเหมือนกัน แล้วก็ เหมือนจะมีคาเฟ่เล็กๆสำหรับกลางคืนด้วย น่าสนใจนะ กลางคืนกับทะเลสวยๆ อากาศดีๆ เย็นๆ ก็หาดทรายแก้วก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่แนะนำสำหรับ คนที่อยากมาเที่ยวทะเลผ่อนคลายความร้อน ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ แล้วก็ไม่ แวะเข้ามาไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทเลย ประมาณ สองสาม กิโลก็ถึงแล้ว เดินทางสะดวกแนะนำเลยค่ะ